เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านชากใหญ่ตำบลนายายอามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีครับที่แห่งนี้เราเคยมาสัมภาษณ์มาดูสวนของเขาแล้วนะครับสวนของเขานั้นครับตั้งแต่ปีหกห้ามาเนี่ยทุเรียนเขาอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีเนี่ยนะครับแล้วก็เขาใช้เคมีอย่างหนักจนเจ้าของสวนเนี่ยแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเมื่อขายผลผลิตไปแล้วนะครับกลายเป็นว่าต้องเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเติมเพราะใช้หนี้เขาไม่หมดไล่มาครับมาเจอเข้ากับสามเกลอเวอร์แพนปรากฏว่าท่านใช้อย่างจริงจังณวันนี้เข้าปีที่สามเขาบอกว่าค่อยๆปลดหนี้ปลดสินไปเรื่อยๆขนาดเนี้ยได้เห็นผลว่ามีบ้านที่ปลูกขึ้นเองอยู่กับครอบครัวแล้วก็มีรถนะครับที่มาสำหรับในการที่จะดูแลชีวิตครอบครัวอย่างสวยสดงดงามทำให้เขาเห็นว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับชุบชีวิตของพี่ที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้แล้วเขาบอกนะครับขนาดเนี้ยมีออนไลน์ก็ขายออนไลน์ด้วยแล้วก็ยังมีเพจโอ้โหขายดิบขายดีมากเพราะว่าเขาทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครกินใครก็ชอบใครเห็นใครก็รู้ว่าเหมาะแก่สุขภาพของคนบริโภคทั่วไปวันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนครับกับความภาคภูมิใจในปีหกแปดเขาวาดหวังไว้ว่านะครับสิบตันเห็นเห็นกำไรปีนี้เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมเจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวอีกสักครั้งเถอะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณะอัศจิน อยู่หมู่บ้านชากใหญ่ เขตอำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีครับ
ครับผมอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
สวัสดีครับผมโค้ชโคมปรัชญพลอนันทนาบุรินทร์ครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนของบริษัทเวิร์คาร์ดอินโนเวชั่นครับ
โค้ชคมครับเคยพาผมมาครั้งหนึ่งตอนนั้นได้มาแนะนำแล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นมาเนี่ยก็เป็นความกลุ้มใจของเจ้าของสวนครั้งนี้เห็นทั้งพี่โค้ชคมแล้วก็เจ้าของสวนยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้บอกผมหน่อยเถอะครับว่ามาครั้งนี้จากครั้งนั้นเป็นอย่างไรเล่าให้ผมฟังถึงความก้าวหน้าครับของสามเกลอเวอร์แพนด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
คือแรกๆนะน้องที่เข้ามานะฮะหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตามร้านเกษตรนะครับซึ่งทำให้ทุเรียนเนี่ยตัดเสร็จแล้วต้นโทรม ตอนมานั่งคุยกันใหม่ๆครับใบแทบไม่มีเลยใบไหม้เป็นก้านธูป แล้วเนาะช่วงนั้นนะน้องยังไม่เปิดใจฮะพอได้คุยกันสักพักหนึ่งน้องก็เลยตัดสินใจว่า คือน้องเป็นคนที่มองหาสิ่งที่ดีกว่าใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราต้องลดต้นทุนให้ได้นะเพราะราคาทุเรียนเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจะลงแต่ต้นทุนนะเราสามารถที่จะคุมราคาเขาได้ในการในต้นทุน น้องก็เลยเปิดใจใช้ครับครั้งแรกก็เปิดใจใช้ ปีแรกก็ใช้แล้วประทับใจ ปีสองก็มีกำไร ปีสามก็ได้บ้านได้รถปลดหนี้ปลดสินได้ครับนี่คือความมหัศจรรย์ของคู่หูเวอร์แพนของเราครับ
โอ้โห ต้องขอบพระคุณอาจารย์โคมเป็นอย่างสูงเลย ที่ได้ให้พลังแก่เกษตรกร ถือว่าเป็นพลังรุ่นใหม่เลยนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาดูแลเรื่องของสวนทุเรียนนะครับพี่กิตครับถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับตอนที่เรามาครั้งนั้นนะ
ครับ
เล่ารายละเอียดให้ผมฟังจนมาถึงวันนี้ให้ผมฟังโดยละเอียดนะครับ
ครับก็ถือว่าการเป็นการตัดสินใจที่ถูกได้เจอโค้ชที่ดีทั้งสองคนช่วยกันแนะนำปรึกษาหารือกันจนทำให้ผมได้ตัดสินใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เนี่ยใช้ดีจริงผมใช้ผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์มานี่ก็ปีนี้เข้าปีที่สามผลตอบรับก็ดีผมมีเพจเพจหนึ่งก็คือเป็นเพจทุเรียนน้องมังกรเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วผลตอบรับดีขึ้นนะครับการติดดอกออกผลการดูแลรักษาก็ดีครับช่วยลดต้นทุนหลายๆอย่างจนผมประสบความสำเร็จสร้างบ้านมีรถเป็นของตัวเองมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับครับผม
โอ้โหพูดอย่างนี้ต้องติดตามรายละเอียดแล้วครับว่าสิ่งที่พี่กิตนะครับซึ่งมีความสุขกับการทำสวนทุเรียนหลังจากที่พบเจอสามเกลอเนี่ยนะครับผมขออนุญาต ย้อนกลับไปนิดเดียวนะครับไม่มากเอาเป็นว่า
ครับ
ตอนที่เรื่องเคมีนั้นเราลืมไปเลยนะครับเราลืมไปแล้วเพราะเราสัมภาษณ์กันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่ว่า ปีที่ที่เราเริ่มใช้นะครับเริ่มมา
อือฮึ
ปีหกหกนะครับทุเรียนตอนนั้นเรามีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ปีหกหกตอนนั้นที่มีผล ทั้งหมดเลยทุเรียนก็คือร้อยร้อยต้น
ร้อยต้นนะ
ร้อยต้นร้อยต้นแต่ที่มีผลผลิตก็คือแปดสิบเจ็ดต้น
ครับ แปดสิบเจ็ดต้นนะครับ
ใช่
ตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับหลังจากใช้สามคู่หูแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนั้น อ่ะ ครับ
ใช้คู่หู
ปีหกหกปีแรกที่ผมใช้ผมได้ทุเรียน ประมาณสิบสองตัน
สิบสองตันนะครับ
อ่า
ปีหกเจ็ด
ปีหกเจ็ดจะเหลืออยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบสี่ แปดสิบห้าต้นประมาณ
ครับ
ได้ไปประมาณแปดตันฝ่าๆ
แปดตัน
อ่า
เอ๊ะทำไมมันลดลงมาล่ะครับ
อ่าเพราะว่าปีที่แล้ว สภาพอากาศมันรุนแรงมาก อ่าแล้วผลผลิตอ่าการติดติดดอกอ่ะของผมมีทุเรียนทั้งหมดอ่ะสี่รุ่นต้นหนึ่งอ่ะผมมีประมาณสามรุ่นสี่รุ่นเวลาการให้น้ำอ่ะมันลำบาก อ่าผมต้องค่อยๆให้ก็คือว่า กลัวรุ่นแรกจะไม่ติดก็ต้องมาพะวงรุ่นสองอีกว่าจะติดดีไหมเพราะว่าลูกทุเรียนผมก็เลยว่าไซส์อยู่ประมาณสักสามกิโล สองสามโล
ก็คือแบ่งแบ่งแยกหลายหลายรุ่นนะว่า
ครับครับ
ก็เลยต้องดูแลหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เลยได้มาน้อยลงไปแต่เรื่องของความสมบูรณ์ของ ผล
ดีดีดี
น้ำหนักผลอะไรดีนะครับ
ดีดีดี
แต่เรื่องการจัดการนั้นมันเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมด้วยถูกไหมครับ
ใช่สภาพแวดล้อมแล้วก็ราคาของทุเรียนปีที่แล้วก็คือราคาไม่ค่อยดีด้วย
ไม่ค่อยดีด้วย
ใช่
แต่ถ้าสภาพของผลผลิตแล้วมีคุณภาพ
มีคุณภาพ
มันคุณภาพยังไงครับเล่ารายละเอียดสักว่า
จากปีที่แล้วละกัน
ครับ
ที่ผมทำทุเรียนออนไลน์มาผลตอบรับดีขึ้นแบบดีขึ้นมากลูกค้าเขาบอกว่ามันอร่อยมันตรงปกมันไม่มีแบบทุเรียนที่ว่าไปถึงเขาจะแข็งจะนิ่มแปะแปะอะไรอย่างนี้จะมีการไส้ซึมอย่างนี้ไม่มีเลยครับทุเรียนเนื้อแห้งเหนียวอร่อยครับ
เพราะเราทำออนไลน์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ดีจริงลูกค้าเขาตอบกลับมาเท่ากับว่าครั้งต่อไปจะไม่เอาส่วนนี้อีกแล้ว
ใช่ใช่
เราต้องรักษามาตรฐานไว้
รักษามาตรฐานไว้
เพราะน้องมังกรก็จะเสียอกเสียใจว่าเขาจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทุนการศึกษาถูกไหมครับเพราะเป็นลูกของเราเองที่ตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ ใช่
ดังนั้นเท่ากับเอาชื่อเสียงของลูกเนี่ยนะครับมาสร้างให้กับคนรุ่นต่อไปได้รู้ว่านี่คือความยืนยงของผลผลิตถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คุณภาพของผลผลิตเอาละครับนั่นคือสิ่งที่พี่กิตได้มองเห็นว่าความสำคัญจะต้องต่อเนื่องยืนยาวเพราะเรารักครอบครัวของเราถูกไหมครับเอาละครับพี่กิต
อืม ใช่
ปีนี้ผมถามหน่อยเถอะว่านะครับพี่กิตได้ ใช้สามเกลอเวอร์แพนทั้งสามตัวเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอปีหกแปดเนี่ยนะครับเราเริ่ม บำรุงเพื่อจะให้ลำต้นใบดอกมันเป็นยังไงเล่าให้ผมโดยละเอียดนะครับ
ก็หลังจากตัดแต่งลูกของปีหกเจ็ดเสร็จผมก็อัดปุ๋ยเป็นหญิงเกษตร ใส่ลงดินเลยครับใส่มาตลอดใส่มาเรื่อยไม่ว่าจะทางดินหรือทางใบผมก็พ่นของเวอร์แพนก็พ่นมาตลอดเลยจนปีนี้ผลตอบรับมันดีผมเห็นแล้วว่าเออดอกปีนี้เยอะจริงๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีนี้น่าจะสิบตันขึ้น
สุดท้ายแล้วก็คือใบสวยกิ่งสวยรองรับน้ำหนักต้นขยายพี่กิตบอกเลยว่าสิบตันขึ้นแล้วผลผลิตเนื่องจากว่ามีเพจรองรับอยู่ก็ถือว่าจะต้องมารองรับความอร่อยอร่อย
ครับ
ดังนั้นเรื่องของทุกอย่าง perfect หมดเลย
perfect ครับ
สั้นๆอย่างนั้น
อย่างนั้นเลย
โอ้โหผมแทบจะไม่มีอะไรถามครับเพราะนี่คือคลิปที่จะสั้นที่สุดแต่มีภาพประกอบที่ชัดเจนที่สุดกับความมั่นใจของเกษตรกรเองนะครับเล่าให้ผมละเอียดนะครับว่าวิธีพ่นยังไงกี่วันครั้งแล้วก็ตอนที่มันจะเป็นดอกนะเราพ่นอย่างไรเพื่อให้พี่น้องได้รับทราบข้อมูลตรงนี้ครับ
ถ้าเป็นดอก ผมจะพ่นห้าวันครั้ง
ครับ
บำรุง ชุดคู่หูไคโตซานถ้าเป็นใบ ผมจะพ่น เจ็ดถึงสิบ วันครั้งปุ๋ยทางดินผมจะใส่ก็ต่อเมื่ออาผมได้ใส่ไปละหญิงเกษตรตอนมีดอก อาหวานไปหนหนึ่งผมจะใส่ทุกๆบางครั้งสิบห้าวันครั้ง อ่าหญิงเกษตรเพียวๆเลยนะผมไม่ได้เอาปุ๋ยเคมีมาจะใช้หญิงเกษตรเพียวๆเลยครับ
ครับ
อ่าฮะ
นี่ครับก็คือส่วนสำคัญที่จะเห็นทุกวันนี้ทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าสิบตันเนี่ย มันติดกี่ต้นกันครับ
ตอนนี้ทุกต้นครับมีทุกต้น
ทุกต้นเลย
ทุกต้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสองทุกต้นเลยครับ
ทุกต้นเลยนี่เรามีสองรุ่นเลยเหรอครับ
ครับ มีสองรุ่นครับ
โดยปกติทั่วไปเนี่ยชาวสวนเขาบอกว่าถ้ามันติดหลายรุ่นเนี่ยมันดูแลยากบางทีเขาเอารุ่น
ไม่ไม่อันนี้ใช่ครับแต่อันเนี้ยคือว่าต้นไหนที่ยังไม่ออกอ่ะตอนนี้เขาออกแล้วครับก็เป็นรุ่นสอง
เป็นรุ่นสอง
อ่าใช่ใช่
เราดูแลได้ทุกรุ่นเลย
ได้ทุกรุ่นครับ
เพราะเราไม่มีออนไลน์ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
สำหรับใครมาล่ามาหลังก็ได้รับประทานทุเรียนคุณภาพเช่นเดียวกันหมดเอาละครับตอนนี้สรุปอายุของทุเรียนที่ผมฟังซิว่ามันอายุกี่ปีกันแน่ครับตอนนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ถ้าต้นจากข้างหลังผมนี่
ครับ
น่าจะประมาณสิบปีได้ละ
สิบปีแล้ว
อ่าแต่ถ้าจะเป็นรุ่นใหญ่ก็สิบขึ้น
สิบขึ้นแล้วนะฮะ
อ่าสิบขึ้นประมาณสิบสามปีได้
สิบสามปีแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะเราเจอกันคราวที่แล้วไอ้ต้นสิบปีก็กลายเป็นสิบสามปี
ใช่
ไอ้เจ็ดปีก็จะกลายเป็นสิบปี
สิบปีครับ
โอเคครับดังนั้นทุกต้นนะครับในขณะนี้ออกร้อยต้นก็ร้อยต้นเลยเรียกว่าออกทุกรุ่นพี่กิตบอกว่าเลี้ยงได้เพราะสามารถมีเวลาดูแลอย่างจริงจังนะครับ
ปีนี้ดีหน่อยเลี้ยงน้อยหน่อยครับไม่เหมือนปีที่แล้ว
อ่ะแต่พี่มีการซุบซิบกันนะกับโค้ชด้วยนะครับ พี่กิตผมถามนิดนึงทุกวันนี้นะครับที่ได้กำไรมาสร้างบ้านสร้างรถเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันต้องเป็นกำไรจริงๆถูกไหมครับเป็นกำไรบริสุทธิ์หลังจากชำระหนี้ไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยที่เราใช้เคมีเนี่ยนะครับต้นทุนเนี่ยยิ่งนับวันเนี่ยหมายความว่ายิ่งเพิ่มวันเพราะเราใช้บำรุงตลอดสม่ำเสมอถูกไหมครับ
ครับ
แม้แต่ต้นทุนของสามเกลอเองเนี่ยพอมันยิ่งนานปีเข้าเราใช้สม่ำเสมอเนี่ยมันลดลงมากไหมมันลดลงไปเยอะไหม
ผมว่าลดลงนะแล้วการที่ว่าเขาบอกว่าแบกคุณแบกลูกไว้อะทุเรียนต้นจะโทรมผมใช้ผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์มาสามปีปีนี้เข้าปีที่สามแล้วทุเรียนผมไม่เคยโทรมผมแบกทิ้งต้นหนึ่งอะร้อยกว่าลูกผมก็อยากลองเหมือนกันว่าต้นจะโทรมไหมสุดท้ายไม่โทรมอัตราการใช้ปุ๋ยผมก็ไม่ต้องใช้เพิ่มอะไรเลยเพราะว่าพอตัดลูกเสร็จบำรุงต้นเขาก็ยังเหมือนเดิม
อย่างนั้นก็คงไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับการใช้แบบโบราณแล้วล่ะครับเพราะพี่กิตเองก็หันมาใช้ทางนี้อย่างเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็บอกว่าเมื่อใช้สม่ำเสมอต่อไปเนี่ยต้นทุนมันก็ลดลงไปตามอัตราส่วนของมันเอง
เต็มตัวครับ ใช่ใช่
เพราะความสม่ำเสมอ
ใช่
เหมือนกับสะสมเงินทองไปเรื่อยๆถูกไหมครับกล้าแบกนะครับแล้วก็รู้ด้วยว่าแบกต้นก็ไม่โทรมโอ้โหในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาบอกความภาคภูมิใจนี้หน่อยนะครับว่าอย่างไรครับ
ครับ ครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณน้องนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นน้องชายเลยนะครับ
ครับ
เพราะน้องเขาเคยเขาก็ปรึกษามาตลอดนะอาจารย์ว่าประมาณนี้ทำใบประมาณนี้ลงสารประมาณไหนเขาปรึกษาตลอดเราก็วางแผนกันตลอดนะครับจนกระทั่งมาผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยเห็นแบบให้น้องน้องกับผมภูมิใจด้วยอย่างอาจารย์เห็นวันนี้ก็ภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจครับ
เรื่องอย่างนะน้องปลดหนี้ปลดสินได้ด้วยปีนี้ก็คือเราไม่มีหนี้
ครับ
แต่เราจะได้เต็มเต็มครับอืมน้องก็พูดไปแล้วจะว่าสิบตันนี่
สิบตัน
ครับ
พี่กิตช่วยบอกเรื่องนี้หน่อยนะครับว่าความเป็นอินทรีย์เนี่ยมันช่วยครอบครัวเราต้องอยู่ในสวนต้องใช้ชีวิตอยู่ในเนี้ยนะครับตลอดเวลาแล้วต้องการคุณภาพอย่างไรให้พี่น้องที่เขาต้องการคุณภาพของผลิตภัณฑ์บอกเขาด้วยครับ
สำหรับผมนะตั้งแต่ผมใช้อินทรีย์ของหญิงเกษตรเวอร์แพน
ขึ้น
สุขภาพดีอ่ะแล้ว
กินยาไม่ค่อยมี
ใช่กินยาไม่ค่อยมีแล้วอีกอย่างผมมีบ้านอยู่ในสวนเนี้ยถ้าเวลาพ่นไปอะไรไปเงี้ยยังไงต้องมีเหม็นมีอะไรบ้างแต่ผมเปลี่ยนจากเคยใช้เคมีมาเปลี่ยนเป็นใช้อินทรีย์
แรงๆอืมหนักๆลด
มันมันอะไรสบายมันลดต้นทุน
เออลดลดต้นทุน
ใช่
ลดต้นทุนสุขภาพดี
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ลูกเมียของเราก็คลายมีความสุข
ใช่
ไม่โดนทำร้ายด้วย
ไม่โดนทำร้าย
ระบบของเรื่องของเคมี
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำร้ายอะไรเราบ้าง
ใช่
วันหนึ่งการทำร้ายเหล่านั้นนะครับก็หมายความว่ามันจะย้อนกลับมาทั้งสุขภาพก็ไม่ดี
ครับ
ผลผลิตก็ลดลงนะครับที่สำคัญมีความสุขเมื่อไม่มีหนี้มีสินนะครับมีแต่ความก้าวหน้ามีแต่ความจำเริญอย่างนี้แหละครับเราจะไปติดตามเกษตรกรนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เพื่อความสุขและความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้เราทั้งสามคงบอกกล่าวและกระจายข่าวความดีอย่างนี้ทั่วประเทศครับเราขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้สวัสดีลาครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนยั่งยืน